เพราะฉะนั้น แบบเดียวช่วยกันเล่นเล่นเหมือนแบบนี้แบบแบบ เออรวมใจ ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่เข้าใจไหมครับสมาธิมีอยู่แล้ว ช่วยกันโอเคไหม ไปมาเร็ว
เดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอล เจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบปี ระหว่างนาควาย FC กับ โกลเด้นบอยอุบลครับ เจอกันบ่อยนะครับคู่นี้ อีกคิวเขาจะเป็นยิง
คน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  ดรอปก่อนดรอปก่อนดรอปก่อนบอลยาวบอลยาว บอลยาวเขาเล่นบอลยาวบอลยาวบอลยาว เล่นเอาคุณเกบอลแรก ให้ เกี่ยว ไอ้พวด
เล่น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 ไป โอเคแดงมาทุ่มแดงมาทุ่มลงมาแดงมาทุ่ม
กัปตันกัปตันได้บอลเข้ามาระยะยิงยิงได้นะ โอ้โหดีเข้ามา ปั๊บ เดินเดิน ทำลายไปก่อนเลยมา คิว คิวมาคุณไป เก็บรับเก็บรับ ไปมาเร็วเถินเร็ววิ่งเข้าหาเดินเข้าหาเดินเข้าหาเดินเข้าหา คุณคุณ ใจเย็นใจเย็น คิวเปลี่ยน คุณไปดิ มันแบ็ก กล้าเรียกนะกล้า
เหมือนมากเลยครับผม
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวมาไหมเปลี่ยนออกมาไหม เปลี่ยนออกมาไหม ห้า เดิน คิวช่วยกันช่วยกันเดินเดินเดิน เอ๊ะโทษเพื่อนด้วยโทษเพื่อนด้วยโทษเพื่อนด้วย ไปไปเอ็ด คุณ หน้าดูบอลหน่อยคุณนะ โอเคขึ้น เก็บ คุณ ไปคิวเทิร์นเปลี่ยน คุณเร็วคุณเร็วคุณเร็ว
โอ้โห หมุนกล้องไม่ทัน นำมาแล้วครับโกลเด้นบอยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผู้เล่นหมายเลขสองครับน้องฟาคอนซัดประตูอีกแล้วครับ หลุดเดียวไหมครับ จอจอไม่เหลือครับหันกล้องไม่ทันเมื่อกี้ ต้องรอชมอีกกล้องหนึ่งครับ นัดชิงชนะเลิศครับฟุตบอลเจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบปี โกลเด้นบอยครับ เสื้อสีฟ้านำไปแล้วครับ โอ้โหเกือบโดนตีเสมอครับ โอ้โห ประมาทไม่ได้เลยครับนาควาย FC บอลในคู่ขี้สูสีครับ
มาเร็วได้
ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการผลักนะครับ
มาเร็วมาเลยมาเร็วตามเลยมาเร็วหน่อย เขตเขตเขตอย่าห่างเขตติดเลยเขตเขตติดเลย กล้าติด กล้ามาเลย ไอ้คิว คุณไปเลยคุณคุณไปเลยคุณไปเลยให้บอลให้บอลบอลหลังเข้า ไปวันทูวันทู
เอาละโอ้ โอ้ยลูกนี้ น่าเสียดายครับน่าจะได้ประตูที่สองครับ ลงโล่งครับ ไม่เป็นไรครับมีสมาธิต่อไปครับโกลเด้นบอย
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนมาเร็ว เร็วออกข้าง ไปเร็ว ตัดหลังเยี่ยมมาก
เอาแล้วครับหลุดไปแล้วครับ เจ้าคุณครับ โอ้น่าจะได้ประตูที่สองครับ ประตูที่สองยังไม่มาครับโอ้กองเชียร์ครับครับ
เอฟ ซี
มืดมากเลย
โกลเด้นบอย สู้สู้ โกลเด้นบอย มาต่อกล้าโหลมาเร็ว
ถ้าได้ประตูที่สองนี้ก็น่าจะเล่นสบายขึ้นนะครับ
เดินเดิน เดิน
เอาละครับบุกกันใหม่ครับ GDB ยังมีโอกาส
สอนสอนเดินไม่พวดไม่พวดแต่คืนเอ็ดใหม่ยืดใหม่ยืดใหม่กล้าใจเย็นยืดใหม่ยืดใหม่ เอ๊ะ สองคน คุณคุณคุณ คุณคุณ
ยังได้ลูกทุ่มครับ GDB วน มาอีกแล้วครับ GDB UBON โอ้โห เอาละครับ บอลอยู่ที่กาบซ้ายยังเลี้ยงบอลอยู่ เปิดไปเพื่อน อ่าย้อนหลังไปนิดนึงครับ ยิงโอ้ สวยงามมากครับ
ผู้ทำประตู ฟาลคอน ผู้เล่นหมายเลขสอง แอสซิสต์โดย อิคคิว ผู้เล่นหมายเลข สิบสี่
เอฟ ซี เขายังมาท่านหัวให้จริงตรงไหน
โอ้หลุดไปแล้วครับ ได้ไม่ได้โอ้โห ผู้ตัดสินบอกว่าออกไปแล้วครับ แหมคัตแบ็กอย่างสวยงามเมื่อกี้ GDB ครับ เอาครับจะหลุดเดียวหรือเปล่า ไม่ฮะต้นกล้ารูปร่างสูงใหญ่กว่านะครับ ยังไม่ออกครับฟุตบอล โยนมาให้เพื่อนอาครับ อี คิว โอ้โห ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ ไปเลยครับ อี คิว ฝั่งขวามีเจ้าคุณ เลี้ยงบอลไปโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับ เป็นลูกเตะมุมของ GDB ครับ แน่บ่เห็นเลยเห็นแต่เจาะเห็นแต่ไฟ
โอ้ไฟมันต่ำมันส่องใส่
เออ ปากควันครับจะเปิดเล่นสั้นๆแล้วจะโดนยาวมา แอตทิกได้บอลซัดลูกนี้โอ้โหเป็นประตูเรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ครับ GDB ใครก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ แฮตทริก เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เอาละครับโฟโต้ก็ชกอย่างเดียวเลยครับ แทงไปแล้วครับเจ้าคุณหลุด เอาละครับ เพื่อนจะลงทันหรือเปล่า
แน่นอนเว้ยเฮ้ยเท่านี่มันแน่นอนเว้ย
เอาละครับ GDB ไปอีกแล้ว ไปแล้วครับ เอาละยิงโอ้โห กองหลังสองคนยังมาสกัดไม่ได้ครับ แหม มาใหม่มาใหม่ แต่ว่าแต่ว่าบ้านอยู่แถวนั้นละ แต่ว่า เรียกล่ะ เจ็บ มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะครับ เบสหมดเวลาในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ GDB ครับนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ใครก็ชุดไม่อยู่แล้วครับ GDB โอ้ สุดยอดครับโทมัสมุลเลอร์
เตะอีกคือว่าเล่นบอล เตะอีกคือสิบห้าคันหนึ่งน้ำ เออไปนั่งหนึ่งนั่งพักผ่อน ไปไปหาหยอกกันอยู่นี่บ่มีแห้งเตะ หลอกล่องเลยไป ไม่หยอกเล่นน้ำกันอยู่นี่ประโยชน์เลย ไป เออมาแลนไล่เล่นน้ำหยอกกันอยู่นี่ อันนี้เวลาเตะบอลมาเป็นคนป่วยไปไปหานอน
ห้ามประมาทนะ
เพราะว่าเวลามันยังไม่จบโอเคไหม เราเหลืออีกเวลาแค่สิบนาทีเรารับผิดชอบหน้า รับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง รับผิดชอบอีกสิบนาทีโอเค
เฮ้ยอย่าไปไหน
เงียบ
เฮ้ยเอาใหม่เว้ย ทำได้ดีแล้ว เอาอีกเอาอีก เฮ้ย
ลุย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 
เข้ามา
ทำไมถึง โอกาสยิงผู้เดียวเลยลูกหาลูกผู้นี้ยิงผู้เดียวให้มันได้หาลูก เออ สู้ลูกสู้ โอกาสยิงคนเดียวให้ได้ห้าลูกเลย กูจะไปซื้อเส้นทางให้มึงให้มึงเป็นเจ้าของเส้นทางเลย นั่งนั่งนั่ง ถ้าไหวค่อยบอกโค้ช มั่นใจลูกมั่นใจ สนามอยู่สี่
โอเคครับผู้เล่นพร้อม
เส้น
พร้อม
แค่ดีแค่ดีแค่ดีเอาให้ให้โก้ก่อนลายข้างหน้ายิงดีมันเข้าเลยลูกยิงดีมันเข้าเลย
เป็นการทัดเอาครับ
จะโต๊ะ โต๊ะเล็กหน่อยเสือแดงข้างหลังมันทีมเดียวกันไล่มันออกเลย
ยืนค้าง ที่เหลือหาตัวกล้ากล้าเสาให้หน่อยเสากล้าเสาแรกกันก่อนกล้าเสาแรกไอ้โมเตอร์ถอยมา
ครับ
ถอยมาอีกถอยมา โมเตอร์ถอยมาอีก โมเตอร์ถอยมา เป่า เป่า โต้เดินมาโต้ กล้าออกมาเลยกล้ากล้าไปไป ไปไป เยี่ยม ถอยไปถอยไปถอยไปตรงกลาง มามามาทุ่มดีๆลูก ออกกล้ายังไง พร้อมเล่น เจ็บเอาไปกลางจ้า เอาเลยนะไป ออกกล้าให้ได้ไปหาออกกล้าให้ได้ กล้าเดิน รับรับ สนใจแก รับ ถอยหลัง กล้า กล้า ตรงกลางตรงกลาง ว่ากล้ากล้ากล้าอ้อมหลังให้เป็นอ้อมหลังให้ได้กองทัพมึงเล็งเลยนะ กล้า
เอาละครับ GDB หลุดไม่หลุด
กล้าเร็ว
ไม่เข้าครับ เสายังช่วยไว้ได้ครับ ต้นกล้าเลี้ยงขึ้นมา ไหนมาเวล มาเวลแทงทะลุช่องให้กับเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณโอ้ยังไม่ได้ครับ ยิงโอ้เรียบร้อยครับ แฮตทริกครับผม สี่ประตูต่อศูนย์แล้วครับโกลเด้นบอย
ต้องรีบลงไปซอยเข้าใจว่าต้องรีบลงไปเข้าบอลที่ละลูก เจ็ดทำไมเจ็ดเจ็ดต้องเข้าบอลกว่านี้
สี่ศูนย์แล้วนะครับ GDB
ปากกาเอียงอีกเอียงอีก ยืนเอียงอีก
ยิงยาวขึ้นมาโอ้โหโฟโต้ครับทุกอย่างเดียวครับ เออ ไม่ยอมรับนะครับมันลื่นครับ
เอาเบา
ไปแล้วครับยาวมาแล้ว
โอ้ย แอมเพื่อน โอกาสได้ให้โอกาสให้ได้ โอกาสถอยลงไป
ต้นกล้าจะยิงไกลหรือเปล่าครับ
เอ๊บเอียงกว่านี้บ้าง
เป็นระยะที่เขาชอบเลยครับ
เอียงนี่ถึงจะแม่น
เหมือนยิงกึ่งกลางครับ
เล่นเล่น
ยังไม่ได้ประตูที่ห้าครับ GDB
กล้าเข้ามากลางเร็ว กล้าเร็ว แต้มของบอลให้ได้ลูกของบอล เพิ่ม ขยับเข้ามากลางด้วยกล้ากล้าขยับเข้ามากลางด้วยบีบเอาบีบเอา บีบเร็ว เยี่ยมแต้มเล่น แต้มอย่าหยุดดิ แต้ม เร็วเร็วเร็ว กล้าเห็นเลย ด้านนอกนะปอด้านนอก กล้าซอยหมูน้ำ กล้าเบียบ บีบเอา
มันอย่างว่าจะพูดให้เขาหัว
ช่วยเร็ว นโมถึงนโมถึง นโมไปไปข้างหน้า
อย่าเข้าในดิอย่าเพิ่งเข้าใน
กล้าเดินให้มันอีกกล้า
ไปแล้วครับแพทริก ส่งมาโอ้โหโล่งๆเลยครับโทมัส เอาแล้วครับมาเวล มาเวลมาเวลเรียบ เรียบร้อยครับโอ้โหห้าประตูต่อศูนย์ครับ GDB โอ้ ห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับ
บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องซีเรียสเล่นไป
โอ้โหทำไมนี้ไม่รู้กันครับ แต่ว่าก็ยังมาปัดไว้ได้ครับโฟโต้ ค่อนข้างจะเหนียวครับผู้รักษาประตูเรา น่าจะยังไม่ได้อาบน้ำครับ เห็นลูกเตะมุมของหน้าควาย โยนมาลูกนี้ก็โดนสกัดนะครับ แถวสองแถวสองอ่าแล้วครับแถวสองหลุดครับ อี คิว โทมัสโล่งๆครับโทมัส อี คิว ส่งมาไม่ได้ครับ โดนสกัดออกข้างไป มาแล้วครับทุ่มไกลมา ไม่มีใครครับตอนนี้มีแต่หน้าควาย
กล้าวิ่งมาให้มันที่ละกล้า ไปเองก่อนไปเองเราได้เราได้
เป็นลูกออครับ
กัปตันนี่นะกัปตัน
โทมัสแทงให้มินี่ สีดานเทิร์นสองรอบครับโอ้โห ออกลีลาแล้วครับ นำอยู่ห้าศูนย์นะครับ โอ้นาควายก็ทักษะค่อนข้างจะดีครับ GDB เรา ได้สวนมาอีกครั้งครับต้นกล้าต้นกล้าเราส่งให้เพื่อนเลย โดนดักไว้ได้ เป็นลูกฟาวล์ครับ
เป่าเป่า เป่าเป่า
ยิงครับมินนี่โอ้โห
เจ็บเจ็บ
<laughs> โทมัสมุลเลอร์ครับ เอาละครับจะเวียเอี่ยวตัวมายิงแล้วครับไม่ยอมส่งแล้วครับ หาตัวใหญ่กว่าแล้วครับบังบอลให้เพื่อน ต้นกล้าเลี้ยงกันไปส่งให้มินี่ มินี่ง้างอืม เป็นลูกฟาวครับ เรียบร้อยครับ โกลเด้นบอยครับเอาชนะนาควายไม่ได้ครับห้าประตูต่อศูนย์ เป็น โกลเด้นบอยวนครับคว้าแชมป์ไม่ได้ครับฟุตบอลเจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบปี วารินชำราบแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบห้าครับ ยิงถล่มทลายครับห้าประตูต่อศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ครับ คืออะไร คืออะไร สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ